หลังจากโกยความสำเร็จไปได้ถล่มทลายทั่วทั้งเอเชียจากเรื่องมังกรหยกภาคสอง หลิวอี้เฟยก็พักงานทางจอแก้ว และหันไปทุ่มเทกับงานภาพยนตร์แทน ซึ่งส่งผลให้หลิวอี้เฟยไร้ผลงานซีรีส์จีนลงจอมานานเกินสิบปีแล้ว ล่าสุดนางฟ้าหลิวก็หวนคืนจอกลับมารับบทบาทนำในซีรีส์จีนย้อนยุคเรื่อง Meng Hua Lu ประกบคู่กับพระเอกเฉินเซี่ยว ที่เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่โรงถ่ายหนังเหิงเตี้ยนและกำลังเดินหน้าถ่ายทำเป็นละครโรแมนติกประวัติศาสตร์ เธอจะรับบทเป็นเจ้าพันเอ๋อเจ้าของร้านน้ำชาที่รู้ว่าเธอถูกคู่หมั้นทิ้ง เธอไปเมืองหลวงเพื่อตามหาเขา แต่เขาวางแผนต่อต้านเธอ ระหว่างทางเจ้าพันเอ๋อยืนหยัดต่อสู้กับความอยุติธรรม และใช้ความงามและสติปัญญาของเธอเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องจิวเฟิ่งเฉินของกวนฮั่นชิง นักเขียนบทละครและกวีที่มีชื่อเสียงในช่วงราชวงศ์หยวน มีจำนวน สี่สิบแปด ตอน คาดว่าจะออกอากาศภายในปี สองพันยี่สิบสอง ทางค่ายเทนเซ็นนะคะ